สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ก็ตามสัญญานะ ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปรีวิวรถรุ่นหนึ่งนะ ที่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ส่งข้อความมาทาง inbox ว่าอยากให้ผมเนี่ยรีวิวรถรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้า ซี สองศูนย์สี่ Coupe นั่นเองนะครับนะฮะก็ถือว่า เป็นเรื่องงามยามดีนะ <laughs> นะฮะเพราะว่าผมจริงๆผมก็อยากรีวิวรถรุ่นนี้แหละ แต่ว่ามันหาไม่ได้นะครับ จนไปเจอน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะฮะที่ เขาใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วรถเขาสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเห็นแล้วเพื่อนๆจะบอกว่าเออมันสวยจริงๆนะครับ ขนาดถ่ายในที่มืดนะครับ ถ่ายในลานจอดรถเนี่ยมันยังสวยเลยอะนะฮะ ตัวจริงเขาจริงๆสวยมากนะครับ ก็คือเขาเนี่ยก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วเผอิญว่าก็คุยกัน แล้วก็เลยบอกว่าเออติดต่อขอแบบอยากรีวิวรถรุ่นนี้ ขอยืมลูกชายมารีวิวหน่อยได้ไหม เขาบอกยินดีเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสรีวิวรถรุ่นนี้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าคันนี้มันไม่ใช่ C Coupe ธรรมดาด้วยนะฮะ มันเป็น C Coupe Edition วันนะฮะ ซึ่ง มันมีความพิเศษหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวในคลิปตอนอธิบายในตัวรถเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าความพิเศษของเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ และรถมันหายากด้วยนะครับนะฮะเหมือนกับคัน ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ คันสีดำก่อนหน้านี้ อันนั้นก็เป็นตัวพิเศษเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ก็มีผลิตน้อยอีกเช่นเดียวกันนะ คือผมก็โชคดีนะที่ได้รถแบบนี้มารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ซี สองศูนย์สี่ Coupe คันนี้มันจะสวยแค่ไหน นะฮะไป และนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับกับเจ้า C Coupe ซี สองห้าศูนย์ Edition วัน นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นี่เป็นตัวท็อปสุดพิเศษสุด คือผมบอกเลยว่ามันคือรถ rare item คันหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า มันมีความพิเศษหลายอย่างนะครับ ซี สองห้าศูนย์ ซี สองห้าศูนย์ คือเครื่องท็อปสุดนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอแค่ ซี หนึ่งแปดศูนย์ หรือ ซี สองร้อย นะครับ แต่อันนี้คือ ซี สองห้าศูนย์ นะครับ และเป็น Edition วัน ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Edition วัน เนี่ยจะแตกต่างอะไรยังไงกับตัวปกติบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือตัวสีนะครับ สีตัวรถเป็นสีเทานะครับ สีเทาจะเป็นสีที่หายากที่สุดในบรรดาทุกสีนะครับ เราจะเห็นกันแต่สีดำสีขาวสีบรอนซ์ใช่ไหมฮะ สีเทาเนี่ยจะเป็นสีที่ หาหาได้ยากครับ หาได้ยาก และคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ล้อก็เป็น AMG ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ นี่ เห็นความสวยงามแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า แหมเห็นแล้วก็หลงรักเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดนะครับ ว่าน้องเขาทำอะไรไปบ้างนะครับกับรถคันนี้นะครับ เหมือนมันเดิมๆนะ แต่มันไม่เดิมครับ ไม่เดิมนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ที่รถคันนี้ได้ทำก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ น้องเจ้าของรถเขาก็ไปเบิกศูนย์มานะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าเออมันลงตัวแล้วก็สวยงามนะครับ ดูแบบตัวจริงนะ เวลาเราเห็นตัวจริงแล้วมันมีเสน่ห์มากๆนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ที่น้องเขาไปเปิดโคมนะ เพื่อที่จะทำความสะอาด โคมให้มันใส นะครับ แล้วก็เคลือบต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ทำให้รถดูใหม่ขึ้นนะครับ จริงๆแล้วรถพอเลยมาสัก เจ็ด แปด เก้า ปีเนี่ย มันก็จะเริ่มหมองนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำให้รถเนี่ยดูสวยงามและยังดูใหม่อยู่เสมอนะครับอ่ะ เรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับ เปิดประตูมาก็เห็นอะไรขาวๆไหมฮะ แผงข้างตัวลายนะครับ ทริมข้างๆเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ก็เป็น signature ของ Edition วัน นะครับ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับ จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ มาพร้อมกับจอสีนะครับ ซึ่งปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็จะให้หน้าจอสีมาแล้วนะครับ คันนี้ พวงมาลัยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน้องเขาไม่ชอบขอบสีขาวนะครับ มันจะมีขอบสีขาวเหมือนตามทริม ที่อยู่ในรถนะครับ ซึ่งน้องเขาบอกเขาไม่ชอบนะฮะเขาก็เลยไปเปลี่ยนให้มันเป็นแบบหนังทั้งหมดเลยนะครับ แต่เปลี่ยนยกพวงมาลัยนะครับ ไม่ใช่ไปทำใหม่นะครับ เปลี่ยนยกพวงมาลัยเลยนะครับ ในส่วนฟังก์ชันของการพับเบาะนะครับ ก็จะเหมือน e-coupe รถผมนะครับ ก็คือพับไปแล้วเนี่ย เบาะก็จะเลื่อนหน้าให้อัตโนมัตินะครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับ เป็นแบบ สี่สิบหกสิบ นะครับ นี่ก็ใช้งานได้ดีครบถ้วน ตามที่ควรจะเป็นนะครับ พร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Roof นั่นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ มันต้องมีอ่ะ <laughs> มันสวยงามนะครับ แล้วมันก็ดูหรูหรามากนะครับ ในส่วนของเบาะเนี่ยก็ลองเข้าไปนั่งแล้วนะครับ ก็อาจจะคับแคบกว่า e-coupe นิดหน่อยนะครับ แต่ ยังนั่งได้สบายๆนะครับ นะฮะ เบาะหน้านี้เรียกได้ว่าเบาะเดียวกันเลยนะ อย่างว่าแหละครับ เพราะว่ารถมันแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ ฉะนั้นลักษณะจึงไม่หนีกันมากนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็น ด้ายขาวนะ ก็เป็น signature ของ Edition วัน นะครับ เพราะว่า trim เนี่ยเขาก็เป็นสีขาว ฉะนั้น พวกนี้รายละเอียด detail พวกนี้นะครับ ทั้งคันเลยนะ ไม่ใช่แค่เบาะนะครับ รวมไปถึงตัวคอนโซลด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่เขาก็จะเดินด้ายขาวทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็ชอบนะรายละเอียดพวกนี้ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเออมันสวยดีนะครับ เนี่ยคอนโซลกลางก็จะเป็นสีดำ เห็นไหมฮะ ของรถผมเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ อืม พอเห็นแบบนี้แล้วก็เออสวยดีเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ รายละเอียดจริงๆเนี่ยเหมือน E-Coupe อะครับ มันแค่เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปทรงนิดหน่อยนะครับ แต่หลักการใช้งานนี่เหมือนกันเลยนะครับ รถคันนี้ผมเข้าไปสัมผัสนะ ผมบอกตรงๆนะครับ ใหม่มาก อ๋อ อันนี้ที่ผมชี้นี่ก็คือโหมดการเปลี่ยนการขับขี่นะครับ มีสามโหมดด้วยกันนะครับ อ่า แล้วก็มีฟังก์ชัน Push Start ก็คือเป็น Keyless Go นั่นเองนะครับ สามารถที่จะเข้ามาในรถแล้วกดปุ่มได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบนะครับ รถผมยังเป็นกุญแจเสียบอยู่นะ ยังไม่ใช่เป็น Keyless Go นะครับ อันนี้ก็เป็น trim ของเขานะครับ Signature ของเขาครับ ของ Edition วัน นะครับ ก็เป็นรายละเอียดทั่วไปนะ ที่เพื่อนๆควรจะต้องศึกษาไว้นะครับ ที่เวลาจะซื้อรถนะครับ เราควรจะต้องรู้นะครับว่า รถเนี่ยมันมีตัวพิเศษอะไรบ้าง หรือว่าตัวธรรมดาแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้คือตัวพิเศษนะครับ ตัวธรรมดาก็จะไม่ใช่แบบนี้ มันก็จะมีลายของมันที่เป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ รวมถึงสีรถอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆการเช็คมันไม่ยากนะครับ ก็คือเราเอาเลขตัวถังเนี่ย ไปเช็คได้นะครับ ไปเช็คในเว็บไซต์ก็ได้ เช็คที่ศูนย์ก็ได้นะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างหมดเลยนะครับ อ่ะ มาในส่วนของเบาะกันบ้างนะครับ ที่ผมชี้อยู่ก็คือเบาะเนี่ยมันไม่เหมือนรถผมอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่มีตัว ปรับดันหลังที่เป็นแบบถุงลมนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ปกติเนี่ยข้างๆตรงนี้มันจะเป็นตัวปรับนะครับ ซึ่งของ E-Coupe เนี่ยเป็นทุกคันเลย ส่วนใหญ่จะเป็นทุกคันนะฮะ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ ที่เสียที่ผมชี้ให้ดูนี่คือ ตัวหนังสือมันยังชัดอยู่ รถผมมันจางแล้ว ผมรู้สึกว่าแบบโหคันนี้มันใหม่จังเลยอ่ะ มันมันดูแลดีอ่ะ คือเจ้าของเขาดูแลดีมากนะครับ แล้วตัวหนังสือยังชัดยังอะไรอยู่เลย ผมแบบอิจฉาเลยนะ ผมก็เลยแบบเดี๋ยวต้องหามา เอ่อ ให้มันครบแบบนี้บ้างนะฮะ <laughs> ใหม่จริงครับ เข้าไปดมกลิ่นยังใหม่อยู่เลยอ่ะ กลิ่นแบบ คือ มันกลิ่นใหม่อ่ะ มันรถมันใช้น้อยนะครับ เนี่ยร่องรอยต่างๆของรถเนี่ยแทบไม่มีเลย คือน้องเขาแบบ รถเขาเงาแวบเลยนะครับ เงามากนะครับ เนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับ สวยมากนะครับ อ่า อันนี้ที่ผมอยากได้นะครับ ก็คือตัวไฟส่องพื้นนะครับ เวลาที่เรากด เปิดรถนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมาในตัวรุ่น Keyless Go เนี่ยครับ นะฮะ เท่าที่ผมเคยเห็นนะ แต่ว่า เอ่อ อันนี้พูดถึงตัว สองศูนย์สี่ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว E-Coupe เนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ ผมก็แบบ อืม สงสัยต้องหามาใส่บ้างละ <laughs> อยากได้นะ เพราะว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันเก่าผมมันมีนะครับ มันมีมาให้นะ แล้วผมรู้สึกว่ามันมันมีประโยชน์มากนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เปลืองไฟเปลืองแบตอะไรด้วยนะ ผมรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้เลย ต้อง ต้อง ต้องจัดสักหน่อยละนะฮะ นี่ ก็ให้ดูรายละเอียด นะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยเขา ให้ดูความเนียนแล้วกัน ให้ดูความเนียน อันนี้เป็นหาง ซี หกสาม นะครับ เป็นหางที่ เอ่อ ผมมองว่าลงตัวนะ ถึงบางคนอาจจะบอกว่า อุ๊ย ทำไมไม่ใส่เคฟล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า น้องเขาบอกว่าสีเดียวกับตัวรถนี่แหละ เฟี้ยวที่สุดละ <laughs> นะครับชายล่างก็เป็น AMG นะครับ นะฮะตามคอนเซปต์ของรถนะครับรถเขาให้เป็น AMG มาเป็น standard แบบนี้นะครับอ่ามาดูกันที่ล้อกันบ้างนะครับในส่วนของล้อคันนี้นะครับเป็นล้อ Forged นะครับก็คือมีน้ำหนักเบานะครับน้องเจ้าของรถเนี่ยได้สั่งให้โรงงานในต่างประเทศนะครับ custom ขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าเอาแพลตฟอร์มเนี่ยลายเดิมของ AMG ติดรถนี่แหละนะครับแต่ใช้วัสดุที่ดีขึ้นเบาขึ้นเท่านั้นเองนะครับมาใส่นะครับก็สามารถกำหนด custom ได้ทุกอย่างนะครับผม นะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสวยมากนะครับในส่วนของเบรกหน้าคันนี้นะครับก็ได้มีการอัปเกรดนำเบรกของ E-Coupe มาใส่นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้ดีขึ้นนะครับเนื่องจากเบรกของ E-Coupe นะครับมีขนาดจานสามร้อยยี่สิบสองมิลนะครับในขณะที่ของเดิมของรถคันนี้ไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะครับน้องเขาก็อัปเกรดนะครับแต่อัปเกรดแบบ ข้ามรุ่นไปใช้ของรุ่นพี่เท่านั้นเองนะครับในส่วนของโช้คนะครับคันนี้ก็ใส่โช้คแต่งสตาร์ทปรับเกลียวนะครับเหตุผลก็เพราะว่าโช้ค AMG ที่ติดมากับรถนะครับมันแข็งมากนะครับคือมันสปอร์ตจ๋าเลยนะครับซึ่งน้องเขาบอกว่าโอ้เขารับไม่ไหวนะครับมันกระเทือนมากนะครับเขาก็เลยไปใช้โช้คแต่งแบบนี้นะครับซึ่งมันปรับให้นุ่มได้นะครับปรับสูงต่ำได้นะครับก็ครอบคลุมทุกฟังก์ชันในสิ่งที่น้องเขาต้องการนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแต่งรถยังไงให้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> แต่งแบบนี้ฮะน้องเขาบอกเขาบอกแบบนั้นนะครับคือบางคนบอกโอ้ถ้าเปลี่ยนขนาดนี้ทำไมไม่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เขาบอกเขาชอบแบบนี้นะครับให้มันดูแบบเรียบๆสวยๆเนียนๆ ในส่วนของราคาตลาดนะครับตอนนี้ก็ เก้าแสน กว่าบาทนะก็หาซื้อกันได้แล้วนะครับก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่สเปคนะครับแต่ถ้าคันนี้ผมเชื่อว่าล้านบวกแน่นอนนะครับเพราะมันหายากสุดๆไปเลยนะครับผม ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า ซี สองศูนย์สี่ Coupe คันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่หายากแล้วสวยมากนะครับสีพิเศษคือคันนี้พิเศษแทบจะทุกอย่างนะครับฉะนั้น เอ่อแล้วยิ่งการดูแลรถของน้องเขานะฮะคือเขาเป็นคนละเอียดรอบคอบมากนะครับยิ่งช่วงล่างนะครับนี่สุดยอดมากนะครับผมคุยกับเขามาสักระยะหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องช่วงล่างมากนะครับเขาเบิกใหม่แทบจะทุกชิ้นนะครับคืออะไรที่มันเบิกใหม่ได้เขาเบิกหมดนะครับคือโอ้ผมยอมเลยผมบอกเลยว่ายอมจริงๆนะครับคือเอ่อ มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับคือถ้าจะให้แบบเบิกใหม่ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเรียนตามตรงว่าตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับแต่ว่า ผมก็จะใช้ของแท้เพียงอาจจะใช้มือสองสภาพสวยๆมาปนนะครับคือไม่ถึงขนาดว่าโอ้โหต้องเบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับแต่น้องเขา ด้วยด้วยด้วยศักยภาพด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ที่เอ่อ background ของเขาอ่ะมีนะครับเขาก็สามารถที่จะจับจ่ายเรื่องพวกนี้ใช้สอยเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งพอผมได้สัมผัสรถนะครับก็รู้ทันทีเลยว่าแบบแบบ คันนี้นี่คือใช้น้องเขาใช้รถถนอมไม่ขับเร็วนะครับแถม เป็นคนที่สัมผัส อะไรกับรถอ่ะค่อนข้างดีก็คือนิดๆหน่อยๆเนี่ยน้องเขาก็จะรู้นะครับแล้วก็รีบไปแก้ปัญหาก่อนที่มันจะลุกลามไปใหญ่โตนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับก็ อยากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลัง รับชมอยู่นะครับว่าการดูแลรักษารถยนต์เนี่ยหรือว่าการ maintenance นะครับมันก็มีหลายแบบนะครับคนเราจ่ายได้ไม่เท่ากันนะครับพยายามใช้ของที่มันมีคุณภาพดีๆนะครับแล้วก็ ระวังเรื่องของเกรดคุณภาพต่ำเอาไว้ด้วยนะครับถึงมันจะถูกก็จริงนะแต่มันอายุการใช้งานมันก็สั้นนะครับแล้วรวมไปถึง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ performance รถเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างจากของแท้กันแบบคนละเรื่องพอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่แล้วทำไมรถมันยังแบบ มันยังไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดน่ะหรือบางทีไปนั่งรถคนอื่นทำไมรถคนอื่นเขาดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นของที่เราใช้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเอ่อ เรา ก็ไม่รู้ไปให้ช่างทำช่างก็ใส่อะไรมาก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามันแก้ไขแล้วแล้วมันก็ใช้ได้นะครับคือแก้ให้ใช้ได้เนี่ยมันมันไม่ยากครับแต่ถ้าใช้ของดีมีคุณภาพอันเนี้ย มันจะต้องคุยกันที่เรื่องราคาละว่าเราจ่ายไหวไหมเรา เราพอที่จะ support มันได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ แต่ละคนน่ะก็จ่ายได้ไม่เท่ากันนะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับคือถ้ารถมันวิ่งไม่เหมือนกันเนี่ยมันไม่แปลกนะครับเพราะว่าถ้า จ่ายของแพงของดีนะครับบวกกับช่างดีนะครับรถมันก็จะออกมาดี ถ้าจ่ายของดีแต่ช่างไม่เก่ง แต่มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคือมันคือมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเท่าเหมือนช่างที่เก่งสุดๆนะแต่ว่าการใช้ของแท้ก็ยังถือว่าหรือว่าการใช้ของคุณภาพสูงเนี่ยคุณภาพดีนะครับรวมไปถึงของแท้เนี่ยมันก็ยังจะดีกว่า กว่าการใช้ของปลอมนะครับหรือว่าการใช้ของเทียบหรือ โอ อี เอ็ม ที่เอ่อเป็น โอ อี เอ็ม ที่แบบมัน มันจะเรียกว่าไงอ่ะก็คือคุณภาพมันต่ำอ่ะนะฮะนะของมันมีหลายเกรดนะครับฉะนั้นเวลารถวิ่งไม่เหมือนกันเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับในเรื่องของการเลือกหาซื้อรถนะครับซึ่งช่วงนี้ราคาก็ จับต้องได้นะครับหลายๆคนที่มีกำลังซื้อในระดับหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็อยากจะหามาเล่นนะครับยังไงก็ระมัดระวังเรื่องการกรอไมล์นะครับเรื่องสภาพรถเรื่องการย้อมแมวไว้ด้วยนะครับเพราะว่า บางทีความอยากได้มันความอยากได้ของเราอ่ะมันไปปกปิด บังอะไรบางอย่างกับรถนะครับเราอาจจะไม่ทันได้สังเกตรอบคอบนะครับจนเราได้รถที่อาจจะต้องซ่อมใหญ่มานะครับเพราะว่ามันถึงช่วงอายุของมันแล้วนะครับเดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปเนี่ยผมจะมาบอกถึงรถผมนะที่ พอเก้าปีแล้วเนี่ยเข้าปีที่แปดปีที่เก้าหรือปีที่สิบนะครับสิ่งที่มันจะเจอเนี่ยมันจะเสียตามอายุเลยนะครับอายุของเขาเลยนะฮะมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าคนที่กำลังมองโอ้โหรถยังสวยรถยังใหม่อยู่เลยซื้อมาไม่ต้องซ่อมอะไรหรอกไม่จริงนะครับมันมีหลายๆอย่างที่ เตรียมตัวโดนได้เลยนะฮะ <laughs> พูดแล้วแบบเหมือนแบบโอ้โหไม่น่าเล่นอะไรอย่างงี้ป่ะฮะไม่ใช่นะครับคือแค่ต้องรู้ไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวมันจะเสียนะแล้วพอมันเสียเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจว่าเออฉันต้องจ่ายมันแค่นั้นเองนะครับนะฮะอีกทางนี้ก็ เอ่อเวลาเลือกซื้อรถก็เช็คในเรื่องการ maintenance ของเจ้าของมาด้วยนะครับว่าเขาทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเจ็บตัวเยอะนะครับหรือถ้าจะเจ็บตัวก็จะได้รู้ไว้ก่อนว่าอ๋อโอเค รถยังไม่เคยซ่อมนะแต่รถใหม่รถสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยรถใช้น้อยนะครับแต่ถึงอายุที่ต้องดูแลแล้วก็แค่เตรียมสตางค์เอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจออะไรทำนองนี้แหละนะครับเพราะว่า มันเป็นกันทุกคันครับมันไม่มันมันหนีไม่รอดครับเพราะยังไงมันก็คือตามอายุของเขานะฮะอ่ะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้ว อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของการ ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับรวมถึงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับรถผมนะครับก็จะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ